ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຫາມເສົາຕັດແລ້ວບໍ່? ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຍ້າຍມາໃສ່ທາງກາງ.
ກາງມັນເປັນນ້ອຍເດ້.
ໂດຍ.
ນ້ອຍໃຫ້ຢູ່ທາງກາງໜ້ອຍ.
ໂອ້ໂຫ ສຽວແລ້ວຂ້ອຍ.
ສຽວບໍ່ເຈົ້າ?
ສຽວ ຢ້ານໄຫວແຕກໃສ່ເນາະ. ອ້າວເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກາບທັກທາຍສະບາຍດີເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ພົບເຈີກັນມື້ນີ້ກະຢູ່ທາງບ້ານນ້ອງນ້ຳ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ເພິ່ນຍັງເດັດພິກຢູ່ ຕະໄວ້ໄປຢູ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເນາະ ສະບາຍດີ. ອັນເດັດໝາກພິກໄວ້ເຮັດຫຍັງນີ້ນະ?
ເດັດ
ໄວ້ຕຳ ໄວ້ຍໍ ມື້ຍໍເຮືອນນີ້ບໍ່?
ໂດຍ ໃຫ້ຄົນຍໍເຮືອນກິນໝາກເຜັດ.
ໃຫ້ຄົນຍໍເຮືອນກິນໝາກເຜັດ.
ໂດຍ.
ໃຜຊິມາຍໍບັດນີ້? ຂ້ອຍບໍ່ມາໄດ໋ຂ້ອຍ.
ອ້າວ ບໍ່ມາ.
ກິນໝາກເຜັດເນາະ.
ໂດຍ.
ກິນ ກິນຊີ້ນກິນຫຍັງຍັງໄຄໄດ້ ກິນໝາກເຜັດ.
ຈ້ຳໝາກເຜັດ
ກໍບໍ່ມີແຮງນະບໍ <laughs> ເນາະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໝາກພິກປູກເອງບໍ່ ຫຼືວ່າຊື້ນີ້?
ຊື້.
ຊື້.
ໂດຍ.
ເດັດແລ້ວກໍໄປຂົ້ວບໍ່ບັດນີ້?
ຂົ້ວແດ່.
ມື້ອື່ນບໍ່ຍໍເຮືອນນະ?
ມື້ອື່ນລະ.
ອາດຊິບໍ່ໄດ້ຢູ່ຍໍນຳເດີນ້ອງນ້ຳເດີ ເພາະວ່າຊິເດີນທາງກັບບ້ານມື້ນີ້.
ເມືອແລ້ວມື້ນີ້.
ແມ່ນ.
ເມືອກັບໃຜ?
ເມືອກັບບ່າວບຸນບ້ານປ່າ ແລ້ວກໍລຸງໜວດ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ຢູ່ຈານລາວ ບ່າວນ້ອຍຊຽງລາຍ ແລ້ວກໍບ່າວຈັນເນາະ ຢູ່ ເພາະວ່າມີວຽກຢູ່ບ້ານນະ ກໍເລີຍກັບດ່ວນນະ.
ໄດ້ເມືອໄດ້ກິນໝາກເຜັດ.
ໂອ້ ໝາກເຜັດນີ້ແຫຼະ ຂ້ອຍບໍ່ຢູ່ໄດ້ ໄດ້ກິນໝາກເຜັດເນາະ. ຄັນ
ເມືອເລີຍ.
ຄັນແນວອື່ນຍັງໄຄຢູ່.
ຍັງຢາກຢູ່ຢູ່.
ຄັນແນວອື່ນຢາກຢູ່ຢູ່. ເປັນໄກ່ເປັນຫຍັງໄຄແລ້ວເນາະ ໝາກເຜັດ. ຢ່າງຂີ້ຮ້າຍກໍຈ້ຳແຈ່ວປາແດກ.
ແມ່ນ.
ປາແດກກໍຍັງໄຄເດ້ ໝາກເຜັດ. ໃຫ້ກິນເປັນເມັດແນວນີ້ໄດ້ບໍ່?
ຕຳເອົາ.
ຕຳເອົາ.
ໂດຍ.
ອໍ ຕຳກໍບໍ່ໄຫວແລ້ວຂ້ອຍເນາະ. ມີແຕ່ແຈ່ວບັກພິກນີ້ ຍອມໄດ້ຂ້ອຍກໍ <laughs> ບໍ່ໄຫວອະ.
เนาะ สร้างเพิ่นมา ไอ้ จับระลับน้ำเนี่ยเนาะ จับระลับน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้6 คูณ 9เนาะเฮือนเจ้าเนาะ
โดย
ฮู้เจ้าฮู้อยู่ว่า6 คูณ 9ฮะ
เขาว่าหก
บ่ฮู้
โดย
น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนี่ย
เด็ดหมักพริก
กำลังเด็ดผักพริกสบาย
เด็ด
สบายด
ดีน้องน้ำ
หน่อยี เด็ดหมักพริกใบอัน ให้ทางผู้สิมาย่อเฮือนมื้ออื่นกิน
อ๋
ได้กินมักผิดนี่
เพิ่นว่า
อ
แหละมักผิด
มีแต่หมักพริกนี่เพิ่นว่า
มีแต่ผักพริก
ข่อยเมื่อแล้วข่อย
โอ้ เปิดภาพมาบัดนี้สบายดีเด้อี
สบายด
หน่อย
มีแต่ฮอนดอกเต็มให้ต้อยพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ
ฮอนดอก
ฮอนดอก
ฮอนดอกแดง
ฮอตดอก
ขอจองเด้อถ้วยหนึ่ง
โดยโดยโดยคอย
ไว้กิน
เจ้าเอาชามหนึ่งเนาะเจ้า
สิมี
ได้ได้ได้ โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เตรียมเครื่องเตรียมของไว้เฮ็ด
สีงามอีหลี
อยู่เฮ็
หน่อย
มักพริกอยู่นี่
ดกินมื้อพี่น้องเอ้ย
หน่อย
แม่นๆๆเฮ็ดกินได้นี่มักพริกคือหลายแท้
ตำละจำมักผิด
ตำเฮ็ดอันลาบเฮ็ดหยัง
บ่ได้จำแต่
ฮะ
จำกับข้าวซื่อ
จ้ำกับข้าวซื่อๆนั่นแล้วข่อย
เฮ้ย จ้ำกับข้าว
แม่น
จึงว่า
บ่มี
เจ้ามาย่อเฮือนมื้ออื่นนี่ให้เจ้ากินบักพริกนี่แล้วว่ะโอ้ข่อยเมื่อแล้วเปล่าวะ
คำข้อยสิกินมักพริกก็กินอันหินกับเหล็กดีกว่า
มีแต่ว่าให้ว่าน้อยก็บ่จอนแล้วมื้ออื่น
ได้กินมัก
ข่อย
โดย
ผิดนะ
น้อยข่อยสิได้กลับก่อนข่อยนะโดย
โอ้คักแท้นี่ อ๋อ ก็นี่บ่เพิ่นว่ากินมีพริกกินพริกมีเกลือกินเกลือ
แม่นอันนี้แล้ว
สมคักอีหลีบาดนี้
อันนี้บัดมีแต่พริก
<laughs> อา
แม่
เกลือมีบ่เกลือ
เกลือมีแล้ว
โอ้ใครอยู่จ้ะ พอสิได้เผ็ดแล้วก็แจะเกลือไปนำ
ก็สิได้จ้ำ
แม่
พอได้หายเผ็ดเนาะ
โดย
กินแล้วก็ผู้แรกบ่ได้ลังไปโรงหมอยาวๆแล้ว
โอ้
<laughs> ไปเบิ่งใส่ว่าผู้ใดสิอยู่ผู้ใดสิยัง ใส่ว่าสิดีเนาะเออ
บ่รอดเด้อคันเบิดนี่
บ่รอดกินเบิดนี่ก็รู้เรื่องแล้วแหละ
โดย
เบิ่นได้หยังสู่ พวกสร้างเพิ่นกินย่อเฮือนเบิ่น
มักเผ็ดนี่แหละ
หมักเผ็ด
ให้หมกเพชร
เผ็ดอีกแล้ว
เนาะ
แซ่บกินฮอตดอกนี่เนาะ
ยามใดก็มีแต่หมักเผ็ด
อ๋อ
เด้ข้อยเห็นอยู่น่ะหลุดๆล่าๆอยู่แล่นเจ้าของไผของยาเนาะ
บ่แม่นของข้อย
จับ
บ่แม่นของเจ้า
บ่แม่นก็จับแล้วแหละ
แม่
ของเจ้าบ่มีเลยของเจ้า
บ่มี
ยืมเพิ่นก่อนก็ได้
บ่มี
ไผสิให้ยืม
ยืม
ให้บ่าวยืมให้
ได้ยืมมาครึ่งโตปลาครึ่งโตไปกินนะไปกินเหยื่อ ไปกินข้าว
คือเฮือนน้องน้ำเพิ่นก็บ่ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้เนาะพี่น้อง
เลี้ยงคือกันมันตายหมดแล้ว
เลี้ยงคือกันบ่
มันติดโควิด
โดย
ติดโควิด
แม่น
เอาพริกเอามาใส่นี่ซื้อเอาบ่เนี่ย
ซื้อเอา
อืม พริกแห้งพี่น้อง
เผ็ดน้ำกับปุ่นแดงคักยังบ่จอย
แม่น
พริกแดงครับ น้ำแดงไอ้ต่อย
เจ้าบ่อยากเด็ดบ่
เด็ดบ่ ข้อยเด็ดครึ่งหนึ่งได้ข้อยเด็ด ครึ่งหมากครึ่งหมากครึ่งหมากเลย เผาเด้เพราะมันไว ออกเป็นหัวเป็นหัว
เจ็บมื้อใดก็โทรมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยตาย ตายเฮาก็ เจ็บก็เจ็บแหละ
สู้ก่อนสู้ก่อน
สู้ก่อนครับ เจ็บมื้อใดก็โทรมาเพิ่นว่าโย่เนาะ สิรอดอยู่บ่นี่
กินมักเผ็ดมักเผ็ดนี่มื้ออื่นก็จึงโถ
เนาะ นี่แหละเพลงนี่แหละเจ็บมื้อใดก็โทรมานี่ข่อยสิรอดอยู่บ่วะ
ผมมาเต็มระบบเลยเด้อ
ฮะ อันเจ็บมื้อใดก็โทรมาหั่นบ่
อ่า
เต็มระบบเลย เบิ่งเสียงแล้วนะข่อยนี่ เอ้า เอา ตายไปคนละข้างเลยเนาะ <laughs> น้องนาว <laughs> เออ อย่าว่ามีแต่หมึกพริกอะดิ
มีแต่มักพริกนี่แหละ
ไข่ได้ใช่เบิดแล้วไข่นะ
ยัง
เออไข่อันนี้เนาะ
ยังอยู่ไข่
บ่มีแนวกินกับคั่วไข่แล้วสู่
แม่น
ขัวไข่
ขั่วไข่หั้นแหล้วบ่
ทีมงานสู่สร้างเพิ่นกิน
ปลาติดคุกนั่น
ปลาติดคุกน้ำ โอ
แม่น
้
อ๋อปลาติดคุกปลากระป๋อง
ปลา
แม่
ปลาติดคุกพี่น้องเอ้ย
จักติดหรือบ่หรือจนเปื่อยเนาะ เปื่อยคักเปื่อยแหน่เลยก้างก็จะบ่ยั้ง
เป็นอะไรความรู้สึก
ดีใจ
สิได้ บ้านใหม่
ดีใจนะ
ดีใจเนาะ
โดย
อืมเบื่อนก็สิได้ย่ออะไรพี่น้องเอ้ยเพื่อนน้องน้ำเหมือนกัน
ความฝันใกล้สิเป็นจริงแล้ว
แม่ บัดนี้คือสิบ่เซแล้วเนาะบัดนี้
ล่มแล้วบัด
เด้อ
<laughs>
เซ่แล้วล่มเลย พายุมาเด้มันฮุบ
คันแล้วเลยสิมานอนบ่อยู่พี่หรือว่าสิยังสิไปนอนอยู่พุ่น
เมื่อนอนและมีเฮือนแล้ว
อ๋อเพื่อนแล้วแล้วมานอนอยู่พี่แล้วบัดนี้เนาะ
ไปสิไปนอนเฮือน โดย
ยันว่ามีเฮือนใหม่แล้วก็อย่ามันเก่าไปนอนเฮือนคนอื่น
เออ <laughs>
อย่ามันเก่าบ่ต้องนอนว่าซั่น
ยันเฮือนเก่าเนาะ
แม่นเฮือนเก่า
แม่น
ยัดแป้นเสือก ย่างไปย่างมันสิเสือก
โอ้ย
ไปนอนเฮือนคนใหม่ว่าซั่นจักเขาสิว่าจังไดเนาะ
อืม
เขาย้านบ่ยังอยู่เฮือนเจ้าถ้าแม่นเจ้าไปนอนเฮือนคนอื่น จะสิมาจูด
ไปบ่เป็นเหมือนกัน
เอ้าอย่าไปย่านนะ เอ้า สู้
โอ้เนาะพี่น้องทางหลังก็มีอันวงดนตรีพี่น้องเนาะเฮือนหลัง
ค่อย หน่อย
อยู่ในเฮือนหลังนี้แหละ อ่า จงจิบตับอิดก็แห้งอยู่เนาะเป็นหยังก็คอยจักสิติดหรือบ่ติดก็บ่
โดย
เด็ดเบิ
เป็นหยัง
โดย
ดนี่แล้วบ่น้องน้ำเนี่ย
เด็ดหมดแล้ว
อ๋อ มาสิเด็ดซอยนะมะ เด็ดซอยน้องน้ำมันก่อน
มาสิกินช่อยนี่มะ
สิกิน
กินกิน
กินกินกิน
ซอยบ่
นอนดอกนอนดอก
กินกิน ข่อยบ่ให้เด้อ
บ่ให้บ่
บ่
จะซื้อมาแพงไหนนี่จะซื้อมาเท่าไหร่นี่
แพงก็ซื้อไหม โอ้โหอีแม่ซื้อมาแต่เซโปน
ซื้อมาแต่เชโปน
โดย
ไปเชโปนพุ่นบ่
โดย
แซ่บได้นี่นะ พริกนี่
ฮะ
ออกไวนะ ไปหาน้องน้ำก่อนพี่น้องเนาะบ่ฮู้ เป็นยังไงตอนนี้เนาะครับหมู่เพื่อนเนาะหมู่คู่
โดย นี่ละ
ยังบ่ซื้ออยู่ในนี้
เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้มื้ออื่นเพิ่นว่า
เตรียมกับข้าวกับน้ำไว้มื้ออื่น
อาจารย์มาแล้วพี่น้อง
มีฮันดอกนี่พระอาจารย์สบายด
โดยสบายดีเด้ อโดยโดีย
สบายดี
เอาฝากน้องน้ำก่อน
โดย
โดย
อันนั้น
ขอบใจเด้อ
โดยเอาเอ็มร้อยเจ้าก็กินแล้วเด้อคะแนนเจ้าอยากเด้อ
ลิโฟ
ลิโป้ก็มี
อ่า
จะกินเคยกินบ่
เจ้าแนวฝากให้เพิ่นได้ไหมเราของฝากให้น้องน้ำนี่แนวฝากเราเอาให้ได้ไหม
ลิโฟ
มา
เอา
กินเลยฮอนดอก
กินเลย
เจ้าให้เราชิมมึงดู
สิมัน
น้องน้ำน้อยนึง
มีแต่ระเบิดระเบิดนี่ใหญ่เด้
ระเบิดใหญ่นะ
อย่าหายใจเด้อคันแม่นระเบิด
ไปอยู่เลยนะเจ้า
ถามความรู้สึกก่อนบาดนี้เนาะหลังจากที่
โดย
เห็นเพิ่นขุด ฝังตีนเสาอะไรกันเนาะสิตื่นเต้นเนาะน้องน้ำเนาะ
กินแบบง่าย
ดีใจเลย
ดีใจแล้วเนาะ
โดย
เมื่อนี่คือต้องไปหาคนมาอยู่หลายคนอยู่แล้วนี่เนาะ
โดย
พี่น้องเนาะ ได้หยังอันสู่เพิ่นกินเนาะ
กินไข่ทอดไข่
โอ้ทอดหลายๆเด้อ
กิน โดย คือตำให้มักหุ่ง
ตำบักหุ่งพร้อมโอเค
โดยบ่าวจานได้ตำได้ข่อยบ่ได้ฮับได้ข่อยบ่เป็นตำบ่าวจานว่าสิตำให้
<coughs> อ้ายกลับมื้ออื่นได้ ยกเฮือนเจ้าแล้วแหละอ้ายกลับ
โดย โดย
กลับแล้วก็มือใหม่บ่แล้วมาใหม่ เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
มาเป็นอาทิตย์แล้วก็เลยเนาะ มาก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อ
แม่น
ตั้งหลัก ก่อน
ลักล่มเลย
ลักล่มแล้วกระเป๋าแปรเลย
ลักล่มแล้ว มาตั้งรักก่อน
<coughs> กระเป๋าแปรแห้งแล้วเนาะ
แม่
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นเพราะว่าช่วงนี้ร้อนหนาวๆ
อากา ศคือเป็นแนวนี้เนาะบัด
เปลี่ยนตลอดเนาะ
โอ้ปรับตัวบ่ทันอีหลีเด้พี่น้อง
เจ็บคอบ่นั่นก็ได้
แบบ บางทีก็เห็นบ่มื้อนั้นน่ะร้อน ร้อนอีหลีหรอ
แม่น
แม่
เมื่อวานนี่บัดหนาวบาดนี้
มื้อนี้น่ะ
มื้อนี้ก็หนาวอีกมื้อนี้
โดย
สะแงด
สิแงดสิแงดลึกเบิ่นน่ะ
หนาวบ่ใส่เสื้อตัวเดียวน้องนะ <laughs>
ข้อยก็เงิดเพิ่นคือกันว่ะ
แม่น
เวลายามหนาวใส่เสื้อ2โตบัดยามร้อนใส่เสื้อ3โต
สเงียบสเงียบ
3-4 โตเขาได้เราใส่
เนาะ แปลกอยู่ได้คนนี่พี่น้องเนาะ ເອົາ ເອົາ ເອົາເນາະ.
ມັນຮ້ອນ.
ມັນຮ້ອນກໍເລີຍໃສ່ເສື້ອຫຼາຍ.
ແມ່ນ ຄັນບໍ່ໄດ້ໃສ່ເສື້ອ
ຂ້ອຍບັດຄັນໜາວນີ້ໃສ່ ໃສ່ເສື້ອແລ້ວກໍຕຸ້ມຜ້ານຳຂ້ອຍ ຄັນໜາວນີ້.
ຫຼາຍ ບ້າ.
ເອົ້າ ເນາະ ຄັນຮ້ອນນີ້ຂ້ອຍຖອດອອກເບິດເລີຍຂ້ອຍ.
ແນວມັນເລີຍ. ອໍ
ເອົາອີ່ຫຼີ
ເນາະ ເອົາມາເອີ້ນບ່າວຈັນເນາະ ຊິຕຳບັກຫຸ່ງເນາະ.
ໂດຍ ບ່າວຈັນຮັບແລ້ວ ຫາບັກຫຸ່ງເດີ ຊິຕຳໃຫ້.
ມີແລ້ວບໍ່?
ຕອນແລງກ່ອນຈັ່ງໄປຫາ.
ເນາະ ຈະຕຳບໍ່ເປັນບໍ່? ກໍວ່າຊິກິນສີມືເຈົ້າໄດ້ນີ້.
ມັນບໍ່ແຊບ.
ໂອ້ ແຊບບໍ່ແຊບກໍກິນແຫຼະເນາະ.
ແຕ່ມັນບໍ່ແຊບ.
ແຊບຫຼືບໍ່ແຊບ
ບໍ່ແຊບ ບໍ່ແຊບກໍກິນ.
ລອງເບິ່ງ ລອງເບິ່ງ
ລອງສີມືນ້ອງນ້ຳເບິ່ງ.
ຕົກໃຈສຽງໄງ.
ບໍ່ ກີ້ນີ້ສຽງເພງ.
ໂອ້ ຂ້ອຍຄິດວ່າເປັນສຽງເພງ.
ສຽງເພງມັນຢູ່ໃກ້ພີ່ນ້ອງ ຢ່າຕິດລິຂະສິດເນາະ. ນີ້ແລ້ວລາວເອົາກົບຫຼົບ
ໃຫ້ ໂດຍ ແມ່ນ.
ອັນກົບສຽງຕົວນັ້ນພີ່ນ້ອງເນາະ.
ມັນແຮງກວ່າ.
ເອົາແລ້ວມາຖູຕຽງນີ້ກໍໄດ້ ມັນດັງສຽງເພງ.
ມື້ນີ້ມີຫຼາຍຄົນເຂົ້າມາຫາເນາະ ຄົບທີມແລ້ວລະວ່າ.
ແມ່ນ.
ຍັງເຫຼືອແຕ່ໃຜຍັງບໍ່ມາ? ລຸງເຮີມ.
ລຸງເຮີມຍັງບໍ່ມາ.
ລຸງເຮີມຍັງບໍ່ເຫັນເນາະ.
ໂດຍ.
ບ່າວຕູນ ບ່າວບຸນ ບ່າວ
ມາ
ຈັນ ບ່າວເພິ່ງ ບ່າວຫຍັງ ລຸງໜວດ.
ໂດຍ ລຸງໜວດກໍມາ.
ມື້ນີ້ກໍບ່າວຈອນ ບ່າວນ້ອຍ ບ່າວ
ໂດຍ
ບ່າວໄລ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ບ່າວລາວສະຕູດິໂອ.
ໂດຍ.
ມື້ອື່ນເຮົາພໍ້ກັນເຮົາ ມື້ອື່ນຊິມາຍົກບ້ານຊ່ອຍຈັກໂມງ?
ມື້ອື່ນນີ້ຊິບໍ່ໄດ້ພໍ້ແລ້ວຂ້ອຍນີ້.
ເອົ້າ
ໂດຍ.
ເດີນທາງກັບກ່ອນ. ໂດຍ.
ເດີນທາງກັບກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ຄືແບບ ຄືວ່າແຫຼະ ວຽກ
ໂດຍ
ຖ້າແບບເພິ່ນເລັ່ງດ່ວນກໍ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ກໍ
ແມ່ນ ມີວຽກພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄກກັບກະທັນຫັນນະ. ທີແລກກໍວ່າຊິຢູ່ຖ້າຍໍບ້ານນ້ອງນ້ຳເພິ່ນນຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າ
ໂດຍ
ທາງບ້ານເພິ່ນໂທມາໃຫ້ກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍກັບກ່ອນເນາະ.
ກັບຫຼັງຫັນຢ່າງດ່ວນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ຕີກົງ.
ໃສ່ ຄືບໍ່ເຫັນໃສ່ຖົງມື ອັນເບັດດິດບັກພິກຕອນນັ້ນ ຄືເຫັນໃສ່ຖົງມື.
ມັນບໍ່ໄດ້ແດດ.
ມື້ນີ້
ລືມບໍ່?
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນ.
ຂະມັງບໍ່?
ໄດ້ຂະມັງ.
<laughs> ຂະມັງ.
ບໍ່ ລາວວ່າຖ້າມັນແດດລາວຊິໃສ່ຖົງມື ມັນເຢັນລາວບໍ່ໃສ່.
ໂອ້
ມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນເນາະ. ແປກໄດ້ນ້ອງນ້ຳນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ ທາງນີ້ກໍເກືອບທຸກຄົນນະ.
ຄົນເລີຍ.
ຂ້ອຍເຫັນນະ ຄັນອາກາດຮ້ອນນະ
ໃສ່ຖົງມືຖົງຫຍັງເລີຍຕິ?
ແມ່ນ.
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍເຫັນທາງນ້ອງແພນມື້ນັ້ນຮ້ອນໆ ໃສ່ເສື້ອພໍດີຫ້າໂຕ.
ມາ
ຂ້ອຍລະວ່າ
ແມ່ນ ນ້ອງແພນ ນ້ອງແພນກໍໃສ່ເສື້ອ ຄຸມ.
ໂດຍ ຂ້ອຍລະວ່າ ຂ້ອຍທ້ວງ ເອົ້າ ເຈົ້າຄືອ້ວນແທ້? ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ອ້ວນ ຂ້ອຍໃສ່ເສື້ອລາຍແລ້ວ.
ໃສ່ເສື້ອລາຍໂຕ
ແລ້ວ
ເສື້ອລາຍໂຕ.
ເສື້ອໝົດຫ້າໂຕ.
ເພິ່ນວ່າເຢັນເພິ່ນນະ.
ສາມສອງແຜ່ກັນໃສ່
ມາອີກແລ້ວ.
ມື້ແລງຊິນອນຫຼັບຢູ່ບໍ່ນ້ອງນ້ຳ?
ສຽງດົນຕີມາອີກແລ້ວ.
ນອນຫຼັບແລ້ວ.
ເອົ້າ ຄິດວ່າຢ້ານຄິດນຳເຮືອນ.
ບໍ່ຄິດເລີຍ ຕອນນັ້ນຄິດຢູ່.
ຕອນໃດ?
ຕອນຍັງອັນນັ້ນ ຕອນຍັງບໍ່ໄດ້ເຮືອນເຊນະ. ອໍ ຕອນຍັງເຮືອນເຊນັ້ນຄິດຢູ່.
ບໍ່ ສົມມຸດວ່າມ້າງເຮືອນໄປເລີຍ ບໍ່ມີເຮືອນຢູ່ເນາະ.
ໂດຍ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ອັນນີ້ກໍດີແລ້ວເນາະ ເພິ່ນໄດ້ເຮືອນໄດ້ຊານ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຢູ່ມາເຮືອນເຊນີ້ປະມານ 6-7 ປີເນາະ.
ໂດຍ.
ທີ່ຊຸມພໍ່ກັບແມ່ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ເອົາ ນ້ອງນ້ຳ ໂດຍ ຂອງຝາກ
ຂອບໃຈເດີ
ຂະໜົມ
ຝາກຂ້ອຍນຳເດີ.
ໂດຍ.
ຮະ?
ຮະ?
ຊິຍົກຕໍ່
ຂອງຝາກ
ແມ່
ຂອງຝາກຂ້ອຍແມ່ນຮອດດອກອັນນີ້ແຫຼະ.
ຮອດດອກ.
ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວບໍ່ມື້ນີ້?
ກິນແລ້ວ.
ກິນແລ້ວ.
ໂດຍ.
ກິນ
ກິນປາ.
ທາງຊ່າງເພິ່ນກິນແລ້ວບໍ່?
ກິນໝົດແລ້ວ.
ອໍ ໂດຍ.
ຊ່າງເພິ່ນມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນີ້?
ໂດຍ ມາແຕ່ເຊົ້າ.
ບໍ່ ລາວມາແຕ່ເຊົ້າແຮງ ແຕ່ລາວເຮັດແປັບດຽວໜຶ່ງ ຄືແບບເນາະ ໂດຍ ແລ້ວແຫຼະ.
ເພາະວ່າຊ່າງເພິ່ນເຮັດໄວເນາະ ມາເຄິ່ງ
ລາວ
ຊົງຕີນເສົາ
ລາວວ່າ
ຮຽບຮ້ອຍ.
ອັນພວກເຫຼັກຫັ້ນນະ ມັນຢູ່ນຳເສົາ ເສົາມັນບໍ່ຢາກຕົງປານໃດ ລາວກໍເລີຍວ່າຊິຕັດເຫຼັກອອກ.
ອໍ
ເລີຍວ່າ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າ ເຈົ້າແບບມັນນັ້ນເຈົ້າກໍເອົາອອກ ມັນບໍ່ທ່ຽງ.
ເພາະວ່າມັນມີໂຕມີເຫຼັກ ໂຕບໍ່ມີເຫຼັກແນ່ເນາະ.
ແມ່ນໆ ລາວຢາກແຈ້ງ ລາວກໍຕັດແລ້ວແຫຼະ ບອກລາວແລ້ວກິນ.
ໂດຍ.
ແຕ່ວ່າອັນນັ້ນກໍຂາດ ໄມ້ກໍຂາດ.
ໄມ້ຂາດບໍ່?
5 ຄູນ 10 ຂາດປະມານ 40 ໂຕແລ້ວ.
ໂອ້
ຫຼາຍຢູ່ ຍັງຫຼາຍຢູ່ເດ້ເນາະ.
ຂາດຫຼາຍຢູ່.
ຄືຕອນນີ້ບໍ່ຮູ້ວ່າທາງບ່າວຈັນເພິ່ນມີງົບບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດ ທາງໝູ່ຄູ່ແຕ່ລະຄົນຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ຄະແນນວ່າໝູ່ຄູ່ມີເທົ່ານັ້ນເທົ່ານີ້ແຫຼະ ເຮົາກໍຊິເອົາເງິນທີ່ສ່ວນທີ່ເຫຼືອທີ່ວ່າເຫຼືອຈາກຄ່າສ້າງຫັ້ນແຫຼະ ເຮົາຊິເອົາໃຫ້ໝູ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ.
ເຮົາມີຢູ່ເງິນ.
ໂດຍ.
ເຮົາມີກໍມີບໍ່ຫຼາຍແຫຼະ ເພາະວ່າປາຍມັນເດ້. ຂອງເຮົາກໍເຫຼືອແຕ່ຄ່າສ້າງແຫຼະຕອນນີ້ ແລ້ວກໍ ໂດຍ <coughs> ເງິນຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ວ່າມັນແມ່ລາວໃຫ້ຊື້ເຂົ້າ ຊື້ ຕອນນັ້ນຊື້ແພບັດແພ ແລ້ວກໍຊື້ປີ້ງກຸ້ງປີ້ງໄກ່ເດ້ ຕອນເຮົາມາເດ້. ໂດຍ. ຊື້ເຂົ້າເດ້ເນາະ.
ເອົາຊັ້ນເນາະ ໃຫ້ທາງ
ໂດຍ
ອາຈານບ່າວນ້ອຍ
ໂດຍ
ຄຸຍກັບນ້ອງນ້ຳເພິ່ນໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງ ໄປເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນນັ້ນກ່ອນ.
ບໍ່ ຄືດຽວເຈົ້າສະຫຼັດໂດຍສານເມື່ອຍບໍ່?
ບໍ່ ຍັງຢູ່. <laughs> ສະບາຍດີເດີນ້ອງນ້ຳເດີ. ໂດຍ ມາຂໍໄມນະ.
ດຽວຫ້ອຍ ລັດ
ເບິ່ງທາງຊ່າງເພິ່ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໂອ້ ໄວເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພິ່ນເຮັດນີ້ກັນເນາະ. ໂອ້ 6 ຄູນ 9 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ຳກັນກັບເຮືອນນ້ອງໄຊເນາະ 6 ຄູນ 9.
ກົບເກືອນກ່ອນ. ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ທາງອ້າຍຊ່າງ. ໂດຍ ໂດຍ. ມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນບໍ່ນີ້? ໂອ້ ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ອື່ນນີ້ກໍແຕ່ເຊົ້າອີກໄດ໋ນີ້ເນາະ ຍໍເນາະ. ອໍ ໂດຍ. ຮຽບຮ້ອຍບາດນີ້ ມີແຕ່ວ່າລໍມື້ອື່ນຍົກເນາະ.
ຕັດເຫຼັກ.
ອໍ ຕັດເຫຼັກນຳ.
ເສົາມັນຄົດເດ້ ມັນບໍ່ເຂົ້າກັນດອກ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ຄືເຮືອນນາງນາ
ໂດຍ. ໂອ້ ເສົາເຮືອນນ້ອງປູນາເພິ່ນ ເສົາໃຫຍ່ ເສົາງາມ ເສົາດົນແລ້ວເນາະ.
ໄປເລີຍ.
ໃຊ້ຊ່າງອີກຄົນໜຶ່ງໄດ້ຫະ?
ຄາວຽກມັນ
ຄາວຽກ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ. ມື້ນີ້ມາສາມຄົນເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ຖາມເສົາຕັດແລ້ວກໍ ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນເນາະ ຍ້າຍມາໃສ່ທາງກາງ.
ກາງມັນກໍນ້ອຍເດ້.
ໂດຍ.
ນ້ອຍ ໃຫ້ຢູ່ທາງກາງໜ້ອຍ. ຢ່າງນັ້ນໃຫ້ມັນ
ແມ່ນໆ ໂດຍ. ໃຊ້ໄອ້ຫີນເຈຍຕັດເລີຍໄດ້ນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແລ້ວ.
ກໍດຽວວ່າແບບວ່າໃຊ້ມືງັດໄປງັດມານີ້ ໂອ້ ຄ່ຳກໍບໍ່ແລ້ວໄດ້ນີ້.
ເຮົາມັນບໍ່ໄດ້ຊື້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໄປຊິບໄປຊິບມາ.
ເນາະ ພີ່ນ້ອງ ຕັດອອກກ່ອນ.
ຕັດເນາະ.
โอ้โห สຽວແລ້ວຂ້ອຍ.
ສຽວບໍ່ເຈົ້າ?
ສຽວ ຢ້ານໄຫວແຕກໃສ່ເນາະ.
ຂ້ອຍກໍສຽວຢູ່.
ບໍ່ເຂົ້າບໍ່?
ເອົາເຂົ້າດິ. ອໍ ຄ້ອນເຄາະ.
ໂອ້
ຄ້ອນເຄາະກໍໄດ້.
ກ່ຽວບໍ່? ເຮັດທຸບ ທຸບໃສ່ເດ້.
ໃສ່ກ່ອນ.
ໂອເຄເນາະ ທາງອ້າຍຊ່າງເພິ່ນຕັດເຫຼັກອອກໃນຕີນເສົາອອກໃຫ້ເບິດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າຢ້ານມັນບໍ່ ເສົາມັນຄົດພີ່ນ້ອງເອີຍ ເສົາມັນບໍ່ຕົງ ກໍເລີຍເຮົາຕ້ອງປັບໃສ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄຊັ້ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະທາງບ່າວໄລກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຂອບບຸນຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມ ແລະ ໃຫ້ກຳລັງໃຈທາງຊ່ອງບ່າວໄລພາລຸຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍໄປແລ້ວພີ່ນ້ອງ ສຳບາຍດີ.